ได้แล้วครับขอกำนี่ตกกาไว้ขอกำขอกำโบราณครับ
นี่ครับ
เนี่ยตกกาเนี่ย ถอนเพื่อจะไปดำครับ ตกกาบริการ เนี่ย
โอ้
เนี่ย
ได้พันธุ์เขามาแต่ไสครับนี่
ได้พันเขามาจากบ้านดอยยังโทของพออนุรักษ์ครับ
เอ้ยคือยังเห็นเพันยางมาแวบๆนี่ไสเอิ้นมันมาได้บ่ครับนี่
เอ้ย นี่พออนุรักษ์มา
เอ้า นี่นะครับ
มามามาเบังแหน่มาเบังแหน่เพิ่นจะเห็นหน้ามา มามาเพิ่นอยากเห็นหน้าเนี่ยพวกเขากำโบราณมา
นี่ครับ มาพอดีครับ เจ้าของ
ประวัติความเป็นมาจังไดเขากำนี่มาบอกสู่ฟังแหน่
นี่ เจ้าของพันธุ์เขากำครับนี่
นี่
นี่นี่มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
ครับ
ครับท่านผู้ชมโอ้ยเขากำแบบเท่เลย
ครับ โอ้นี่ครับ
เอ่อผู้เฒ่าผู้เฒ่าเพิ่นว่าข้าวก่ำนี่มันเป็นพญาข้าวเป็นพญาข้าวล่ะเพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้อ่าฮีตคองเพิ่นบ่ให้บ่ให้ปล่อยให้ลืม ให้ให้เอาไว้คู่ไร่คู่นาเพราะว่าแต่กี้อ่าข้าวมันสิมีมันสิมีผู้มาลักมาหยังมีก็มีมีข้าวก่ำนี่เป็นพญาข้าวให้ว่าข้อยอยู่นี่อยู่เลานี่โดนแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นความเชื่อที่บอกว่าถ้าผู้ใดดำข้าวก่ำก็คืออ่าข้าวสิบ่ขาดเหล้าขาดเมียสิค้ำสิคูณสิฮ่างมีไปหน้าข้าวก่ำพันธุ์นี่เป็นได้ได้มาจากอ่าพ่อวิรัตเพิ่นสืบมาเป็นข้าวก่ำโบราณพ่อวิรัตเพิ่นยังรู้แล้วก็เอามาเพาะพันธุ์มาคัดเลือกพันธุ์เอามาจากอุดรคัดเลือกแบบดี สุดยอดเลยครับ
อันนี้ยังก่อนที่ว่าอันเขากำอยู่มาโดนแล้วเนี่ย
อ่าเพิ่น
อยู่เรา
เอ่อเพิ่นอยู่ทางเราเพิ่นอยู่มาโดนจนก่ำ
เออจนจนกำ
คันแต่ก่อนนี่ถ้าเป็นบ้านเศรษฐีนิทานเพิ่นบอก ถ้าเป็นบ้านเศรษฐีสิฮอดมื้อวันเพ็ญหรือฮอดมื้อบ่ดับบ่ดีนี่สิมีเขามาเอิ้นกันหนีออกจากเลา
เออ
แต่ว่ามาเจอเหล้าเหล้ายายหนึ่งนั่นบ่ยอมหนีก็คือว่ามีข้าวก่ำอยู่
เพราะว่า มีผู้อยู่แล้ว
ข้าวก่ำ
จนว่ากำจนกำดำก็ยังอยู่แปลว่าแกน
จนก่ำดำมุมเมา แปลว่าอยู่แก่นอยู่จนอันนี้
อยู่แกนเนี่ย
เอ่อก็เลยเป็นความเชื่อมาเรื่อยๆว่าต้องเอาข้าวก่ำคู่กับเหล้าบ้านเราฮีตคองโบราณเรา
พอใจ เขาขาวก็เลยได้อยู่
เออข้าวขาวจั่งอยู่จั่งแก่นจั่งค้ำจั่งคูณ
อยู่มันยังแกนจังมั่งมีสีสุขจังได้เขาหลาย
เออ เออจั่งแม่นแม่นแม่น
โอเคครับ
บ่น่าเชื่อครับว่าเฮากำลังสิถ่ายคลิปเขากำเจ้าของพันธุ์เขากำก่อนย่างมาพอดีครับ
อาเป็นจั่งบุญ
โอ
ก็เล้ยได้เว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับพี่น้องครับอ่าโอเคเนาะ
เป็นจังหวะดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
อา
สวัสดีครับ
ผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
โอเคครับ ครับ